นิทานเรื่องวานรผู้ภักดี ในป่าลึกอันกว้างใหญ่ ลิงแมคแคกฝูงหนึ่งอาศัยอยู่อย่างสุขสงบ ภายใต้การนำของอารยะจ่าฝูงชราผู้มีขนสีขาวแซมอยู่ทั่วร่าง แม้ร่างกายจะเชื่องช้าลงตามกาลเวลา แต่ดวงตาของมันยังคงเปี่ยมไปด้วยความห่วงใย ทุกๆเช้า อารยะจะปีนขึ้นไปนั่งบนกิ่งไม้ที่สูงที่สุด เพื่อมองดูทุกคนในฝูงด้วยความรัก ในบรรดาลิงหนุ่มทั้งหมด วายุคือลิงที่แข็งแรงและว่องไวที่สุด มันมักจะมองอารยะด้วยความชื่นชมเสมอ วายุเห็นว่าแม้เรี่ยวแรงของอารยะจะถดถอย แต่บารมีและความเฉลียวฉลาดของจ่าฝูงชรากลับไม่เคยลดลงแม้แต่น้อย วันหนึ่ง อารยะกวักมือเรียกวายุให้ปีนขึ้นมาหา เจ้ารู้ไหมวายุ อารยะพูดช้าๆ การเป็นผู้นำไม่ใช่แค่เรื่องของความแข็งแกร่ง แต่คือการดูแลให้ทุกชีวิตในฝูงปลอดภัย จากนั้นอารยะก็เริ่มสอนวายุถึงแหล่งผลไม้ลับ และวิธีสังเกตสัญญาณอันตรายในป่า หลายวันต่อมา ท้องฟ้าเริ่มมืดครึ้มและลมพัดแรง ก้อนเมฆก้อนใหญ่ตั้งเข้ามาแต่ไกล ลิงตัวเล็กๆ เริ่มส่งเสียงร้องด้วยความหวาดกลัว พวกมันวิ่งเข้าไปซบอยู่กับแม่ของตัวเองอย่างตื่นตระหนก อารยะมองสถานการณ์ด้วยความสงบ มันส่งเสียงร้องเรียกให้ทุกคนในฝูงมารวมตัวกัน แม้สังขารจะร่วงโรย แต่มันก็ยังคงเดินนำหน้าฝูงอย่างมั่นคง เพื่อพาลิงทุกตัวไปยังถ้ำหินที่ปลอดภัย ซึ่งมันเคยค้นพบเมื่อนานมาแล้ว เมื่อลิงเข้ามาอยู่ในถ้ำ ลิงทุกตัวก็ปลอดภัยจากพายุฝน อารยะเดินตรวจดูความเป็นอยู่ของทุกตัวอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย มันแบ่งปันผลไม้ที่ซ่อนไว้ให้แก่ลูกลิง และลิงชราตัวอื่นๆ วายุมองภาพนั้นด้วยความซาบซึ้งใจ และเรียนรู้บทเรียนที่ยิ่งใหญ่ พายุผ่านพ้นไป ท้องฟ้ากลับมาสดใสอีกครั้ง แต่ร่างกายของอารยะกลับอ่อนแรงลงจนเห็นได้ชัด มันเดินไปทอดกายนอนอย่างเงียบๆบนพื้นหญ้านุ่มๆที่มีแสงแดดส่อง มันรู้ดีว่าเวลาของมันใกล้หมดแล้ว วายุเดินเข้าไปหาอารยะอย่างเงียบเชียบ และนั่งลงข้างๆ มันไม่ได้พูดอะไร เพียงแค่วางมือลงบนบ่าของจ่าฝูงชราเบาๆ อารยะลืมตาขึ้นช้าๆ และมองตอบวายุด้วยสายตาที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความเชื่อใจ เป็นการส่งมอบหน้าที่โดยไม่ต้องมีคำพูดใดๆ เช้าวันรุ่งขึ้น อารยะไม่ได้ตื่นขึ้นมาอีก มันได้จากไปอย่างสงบ ท่ามกลางความอาลัยของฝูงลิงที่มันรักและปกป้องมาตลอดชีวิต วายุปีนขึ้นไปบนกิ่งไม้ที่สูงที่สุด แทนที่อารยะมองดูฝูงลิงด้วยภาระหน้าที่ใหม่ที่ได้รับมา บัดนี้วายุได้กลายเป็นจ่าฝูงตัวใหม่ มันนำพาฝูงด้วยความกล้าหาญและความเฉลียวฉลาดที่ได้รับการถ่ายทอดจากอารยะ เรื่องราวของจ่าฝูงผู้ภักดีจะถูกเล่าขานต่อไป และจิตวิญญาณของอารยะก็ยังคงอยู่ในความสงบสุขของฝูงวานรตลอดไป